อุ๊ย ของมาส่งนี่นาของเล่นรดน้ำต้นไม้อันใหม่ อุ๊ยปุดแล้ว อุ๊ยปุดแล้วอ่ะพี่เค้ก
เอาไปจุ่มเลยนะคะลูก
อุ๊ยเสื้อผ้าน้องสวยอ่ะ
ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVa Family
มาแฟมิลี่ อุ๊ย เสียงกิ่งเหมือนใครมาเลยอ่ะ ออกไปดูดีกว่าน้องเอวาขอใส่แมสก่อนนะคะ เสร็จละดูหน้าบ้านกันว่าใครอยู่หน้าบ้านเรา ไปดูหน้าบ้านกันค่ะ อุ๊ย ของมาส่งนี่นาหยิบมาเข้าบ้านดีกว่า นี่
ของใครอะ
ของหนูเองค่ะแม่ ไปดูกัน อุ้ยเหมือนของเล่นน่ะ
เรามาแกะกันเนาะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆต้องระวังนะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยทำนะคะ ดูกันว่ามันคืออะไร เย้ น่าจะของเล่น
มาดูกันสิคะ
ทำดำดำดำแต่ทำดำดำดำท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 ำ
ว้าวคือ
ของเล่นรดน้ำต้นไม้อันใหม่ วันนี้น้องเอวาจะมารีวิว ที่รดน้ำต้นไม้ของ LOL นะคะ วิธีการทำมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าให้เรารดน้ำต้นไม้แล้วก็มันจะมี LOL ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเอวาจะมาแกะแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะดูสิคะสวยไหมคะ เอวาจะเอาฝักบัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ
เพราะว่าน้ำมันไม่มีแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
บีบบีบเลยค่ะ บีบยัง จุ่มลงไปแล้วก็บีบ อ๋อได้แล้วนี่ ลองดูสิคะ ใส่เข้าไปอีกค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ ว้าว
มันยังไม่ปุดเลยอะค่ะ
เอวารู้จักไหมคะ
เพราะว่าน้องเอวาไปดูใน TikTok อะค่ะ เขาเรียกว่าต้นไม้ LOL ค่ะ อุ๊ย ปุดแล้ว
ว่าผุดแล้วเหรอคะ
เริ่มแล้วค่ะ
ไหน เฮ้ยเริ่มแล้วอะเอาใส่เข้าไปค่ะ
รถสิคะ
ว้า วผุดแล้วอะ
ยังไง เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกรดอีกค่ะ
ได้แล้ว
ว้า วผุดออกมาแล้ว
อุ้ยปุดแล้วอ่ะพี่เค้กย่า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 ใช้พลังเลยย่อย่อย่อ
ไหน
อุ้ย LOL
ว้าวโชว์หน่อยค่ะโชว์น้องหน่อยค่ะ
อ๋อเขาให้รดน้ำต้นไม้
ใช่ใช่เอวาต้องลดไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องรด
พอแล้วเหรอ
เอา
เอาไปจุ่มเลยนะคะลูก
เติม
โอ้โหพาน้องลงไปเล่นน้ำเลยเหรอคะลูก
ค่ะ
น้องน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะเบบีน้อย
ว้าวผมเป็นยังไงคะผมน้องเป็นไงคะลูก
ป๊าป๊าป๊า โหฟูเลย ตลกอ๋อเขาให้แค่ตรงนี้ด้วย อุ้ยเสื้อผ้าน้องสวยอ่ะ สีฟ้าเข้ากับพี่มากเลยเนาะ
อุ้ยมีอะไรข้างๆเอวาคะเนี่ย
สติกเกอร์ค่ะ
เอามาทำอะไรคะสติกเกอร์
ตกแต่งค่ะ
นี่ค่ะกระถางน้อง
นี่
LOL สามารถตกแต่งได้นะคะมีสติกเกอร์ให้ตกแต่งได้
เช็ดตัวให้น้อง LOL
นะคะไหนขอดูใกล้ๆ เอวาบอกน้องมีผมงอกด้วยว้าวนี่ค่ะ มีรองเท้ามีอะไรด้วยคะ
กระเป๋า อันนี้แหวนของคนค่ะนี่ไง
ว้าว
นี่ว่าขอใส่เสื้อผ้าให้น้อง LOL ก่อนนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะเพื่อนๆมาห้อยกระเป๋ากันค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะแล้วแหวนไว้ทำอะไรอะคะลูก
แหวนอะไรนี่เหรอคะ อ๋อให้คนใส่ค่ะ
ว้าวสวยมากเลยไหนดูสิแหวนหันหน้ามาสิคะหันหน้าแหวน โอเค สวยมากเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อ LOL นะคะ
เอวาตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีคะ
แฟริดา
ไหนหันหน้าแฟริด้ามาสิ ว้าวแฟริด้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาตกแต่งกระถางบ้านน้องกันค่ะ ผีเสื้อต้องสำหรับอยู่ตับข้างบน ผึ้งก็มาอยู่ตรงนี้ รูปภาพของ LOL ดู ตรงนี้
เป็นขั้นตอนวิธีการบอกว่า ทำยังไง
เสร็จแล้
สนุกสนานว้าวน้องเอวาตกแต่งสวยงามมากว้า
ว สวัสดี
วไหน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 โชว์โชว์
มีกระเป๋า ท้องลืมกระเป๋า
กระเป๋าน้องนี่ค่ะอยู่ในบ้านแล้วน่ารักมากนะ
น้องน่ารัก
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้VoiceVaFamily ด้วยนะคะ กินขนมด้วย
อ้าว
อ้าว